มายกที่หนึ่งครับ 20,000 กับ 800 บาทครับคู่นี้ ดูว่าจบแบบไหนครับเอกหญิงครับ ก็ถือว่าเวทนี้พิกัดนี้ครับใครจะเป็นเบอร์หนึ่งครับ ยังไงก็ชัยชนะนี่อยู่ศรีสะเกษแน่นอนพี่อุทิศ
เบญจลักษณ์กับศรีรัตนะ
โอ้คุณหมอ เพิ่งเห็นคุณหมอคิตตี้ครับคิตตี้มวยไทยนึกว่าไม่มาแล้วไลน์บอกตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ส่งมวยเด็ดไปให้ด้วย
มาแล้วครับมาครับคู่นี้5 ยกอยู่แล้วนะครับเอกหญิงวันนี้ ขวาจากเขาทนังครับแหม
ส่งมวยเด็ดไปให้เนี่ยไม่ใช่มวยไทยนะพี่อุทิศนะ เป็นมวยทะเล
อ๋อ อ้าว รู้กันสองคน สายจากบ้านตูมครับศรีรัตนะครับขวาจากเขาทนังครับ ลูกศิษย์ของเสี่ยววีครับวอเพชรชลจันทร์
พระจันทร์ฉายเนี่ยเวทใหญ่ๆเวทประมาณ50 กิโลนี่ก็ปรับมาเยอะนะ ล่าสุดนี่ไปแพ้ให้กับฟ้าทลายโจรนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่ก็ฟอร์มสด สดเหลือหลาย ล่าสุดนี่ก็ชนะมวย น้ำยืนครับที่บรรตูมศรีรัตนะ วันนั้นก็น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 40,000 ครับ
นักล่าเงินเดิมพันว่ากันเถอะเพชรน้ำหวานออิทธิศักดิ์
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นน้องฟิล์มเกียรติทองฝันนี่แหละ
เอาละ
ยกที่สองครับ แม่ทีมงานแจ้งมาแล้วครับวันนั้นนี่ไปกับ 60,000 ครับเพชรน้ำหวาน ชนะน้องฟิล์มเกียรติทอฝันครับ
หยิบเงิน 60,000 มาแล้ววันนี้จะหยิบอีกไหมนี่
วันนี้ 20,000 กับ 8,000 ครับ
ดู
เอา800
ว่าแกจะ
ถ้าเป็น 8,000 นี่ขาดทุน เยอะแยะเลยล่ะผู้บรรยาย
อยากจะชนะต่อเนื่องไหมทางด้านเพชรน้ำหวานครับ ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วครับ ดูทางด้านพระจันทร์ฉายแหละครับจะให้คำตอบได้ว่าจะให้เพชรน้ำหวานผ่านไหมไฟนี้
ออกมาออกมาลูกเดียว
นี่เดินแล้วพระจันทร์ฉายครับไม่ขวามาเอาเข่าวงในของเด้งซ้ายครับเพชรน้ำหวาน เอา ข้อใครจะแข็งครับวงใน ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์ผู้ชี้ขาดครับ
สุดสาครวพศรีสะเกษนะครับ
ว่าที่ผอ.ครับ
ว่าที่ไปเรื่อยๆครับตราบใดที่ยังมีสิทธิ์ <laughs> เอาละครับซ้าย ก็โดนปลายเท้าครับโอ้โหเอาแล้วโดนแล้วครับ แข้งนี้ของเพชรน้ำหวาน พระจันทร์ฉายครับล็อกมาเสียบ
นี่ยกสองนะครับ เชื่อแล้วเกินนี่พอยกสามยกสี่นี่เกมต้องเปิดเต็มที่แล้ว ฉะนั้นช้างจันทบุรีต้องดูให้ดีๆโอ้หมัดมาครับไม่แทงไป
นะครับ ยกหนึ่งยกสอง
เพชรน้ำหวานสาดด้วยซ้ายครับพี่อุทิศ
เครื่องเริ่มร้อนแล้วตอนนี้
นี่เด้งขวามา บางกว่าครับอันนี้เพชรน้ำหวานครับ
แต่ว่าน้ำหนักเท่ากันรณสิทธิ์เขียงหมูเซเอเจเมด้วยนะครับ ลีโอจังเจอกับแสนร้ายสิทธิ์ครูออสครับ มาดูกันต่อครับคุณรุ่งภูธรยกสาม
ยกสามครึ่งทางครับ เกมต้องเปิดนะ มวยไทยนี่อ่านเชิงดูใจสองยกยกสามยกสี่ต้องอัด ก็ถือว่าเป็นสูตรสำเร็จแล้วช่วงนี้ ยกห้าก็ออกมาเต้นประมาณนี้ใช่ไหมพี่อุทิศ
นะครับตามสไตล์ครับดูทีวีเยอะก็ทำเหมือนทีวีนั่นแหละ
บางครั้งบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ว่า นักมวยไม่ทำนะ เนื่องจากบรรดาเซียนแล้วก็พี่เลี้ยงไม่ให้เข้าประมาณนี้
เอาละครับดูครับตอนนี้พระจันทร์ฉาย ดูความ การเข้าทำของเพชรน้ำหวานแหละครับ เอาละครับเดินแล้วครับตอนนี้ พระจันทร์ฉายเดินสาดแข้ง ที่ตี ขณะที่เพชรน้ำหวานก็แหมวันนี้หัวใจเพชรสไป 100%ครับมาสู้ครับ
ขาลุยอยู่แล้วเพชรน้ำหวานโอ้โหเข่าซ้ายของพระจันทร์ฉายครับไม่ซ้ายมาอีก
อ้าว
เด้งซ้ายคืน
โอ้
เอาแยกครับชัยพิวัฒน์วารินพัฒน์
ครับ เพชรน้ำหวานนี่ทะเลาะไม่เลิกเหมือนกันนะครับ
โอ้หัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วเจ้านี้ครับขวามา
เรียกว่าเห็นช้างตัวเท่าแมลงหวี่นะลุงภูธร
<laughs>
โอ้ยเข่าใน แลกเข่ากันอยู่ครับช่วงนี้ ชัยวิวัฒน์ก็พยายามจะเร่งไม่ออกอาวุธครับนี่ยก3ครับ ดูครับเพชรน้ำหวานแกเกาะไม่ปล่อยแล้วครับ เรียกว่ากัดไม่ปล่อยครับนี่ ใครจะต่อยในเกมของตัวเองได้ดีกว่าแล้วครับ
ยกสามครึ่งทางครับช่วงปลายยกสามสายไปเพชรน้ำหวานไม่มีศอกมาครับพระจันทร์ฉายครับ เข้าแยกแยกมาสู้กันกลางเวทีครับเชือกไม่เอา ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์บอกอย่างนั้นโอ้ซ้ายไปขวามาโอ้เข่าซ้ายอีก
ต้องบอกว่า
เอาขวาคืน เอาคีบ ไอ้เด้งขวาคืนมาขวาคืนอ้าวหมดยกที่สามครับ อ้าวลุ้นกันต่อเกมยกสี่ครับ พระจันทร์ฉายนี่ลุยแล้วครับยกสี่ นี่คล้องครับเพชรน้ำหวานเด้งขวา ซ้ายมาซ้ายคืนครับเด้งซ้าย วันนี้บางกว่าครับเพชรน้ำหวานแต่ก็ว่าที่น้ำหนักครับพิกัด46กิโล
เอาละครับ
ใครจะทำน้ำหนักเก่งกว่ากันนะครับหมัดมวยยุคนี้สมัยนี้
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องน้ำหนักครับคู่นี้ เอาละครับ สู้กันสนุกแล้วครับแบบนี้
ก็ขอบคุณพี่ชัดครับพี่ชัด
เอาละครับเดินออกอาวุธแล้ว นี่ ดูครับทีบตีครับพระจันทร์ฉาย นี่ครับ ดอกต่อดอก
20,800 บาทครับแม่ ต้องบอกว่าเดือดแหละครับไม่แพ้มวยชายครับเสียแล้วเสารวมพลังเป็นยังไง
ยังชูนิ้วโป้งขึ้นฟ้าอยู่
กองโล่เงินด้วยนะครับแม่
สารวัตรโลกันช่วงนี้ก็ ออกจากบ้านมาชกมวยกันหลายๆศึกนะครับเพื่อที่จะหา คู่มวยไปใส่ มันๆให้กับชอสถาบันต่อไป
โอ้แข้งมาครับแข้งขวาขวา
โอ้แกเบิ้ลมา 2-3 แข้งเลยครับ
ไอ้ซ้ายไปเอาโดนขวาคือเราซ้ายมา
เอาละครับ
ไหนครับเล่งขวา
พระจันทร์ฉาย เพชรน้ำหวาน
ต้องบอกว่ากระดูกการผ่านมวยอยู่ที่ฝั่งแดงครับพระจันทร์ฉายครับ
เอาละครับทีมงานพยายามเร่งเร้ากระตุ้นให้เพชรน้ำหวานเดินใส่แล้วครับ นี่ครับแข้งซ้ายต่อยหมัดวางแข้งซ้าย คู่นี้ใครยุบใครช็อตไปเลยครับ ยังแข็งแรงอยู่ทั้งคู่
ไม่แน่อาจจะได้เจอกันอีกครับหมัดมวยหมดยกที่4
ชัยวิวัฒน์สับแล้วครับยกที่5ยกสุดท้ายครับ แข้งซ้ายของเพชรน้ำหวานก็ไม่ธรรมดา
หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ไม่ฉะนั้นอย่าชะล่าใจครับ
โอ้ ยซ้าย เพชรน้ำหวานออิทธิศักดิ์ พระจันทร์ฉายวอเพชรชลจันทร์ อ้าว ดูแล้วนี่ ยกที่5ครับ มาชิงจังหวะครับ ซ้ายของเพชรน้ำหวาน
ซ้ายเหมือนกันครับเพชรน้ำหวาน ดูว่ายก5นี่เป็นเกมชิงจังหวะการออกแข้งครับ
นี่ครับสายยังหลุดอยู่ครับยังเฉียวเฉียวไป สายนี้ก็ยังไม่โดนครับอ้าวขยับต่อครับเพชรน้ำหวาน เอาละครับซ้าย ดูครับสายแม่นนะครับ
ฝั่งด้านหลังกางเกงนี่แม่สั่งลุยครับเพชรน้ำหวานนี่ซ้ายไปทีหนึ่ง
แข้งซ้ายของเพชรน้ำหวานนี่แก ขยัน เอาครับขวา พระจันทร์ฉายก็ หันไปชกเชิงรับแล้วครับ
แม่เชื่อเหลือเกินในภาคสองก็คงจะตามมาแล้วพี่อุทิศ
บอกว่ามวยคู่นี้ เส้นทางต้องโคจรมาเจอกันแน่นอน
ดูว่าจะเจอกันที่ไหนครับ
โอ้โห ออกมาชิงจังหวะนะครับออกแข้งครับ ยกที่5เอาละครับขอโทษกันครับสงครามสงบครับนี่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องครับ มิตรภาพที่ดีต่อกันครับ จากสามชายผู้ให้คะแนนครับ วันนี้ ชายพิวัฒน์ครับชูมือไปที่ นี่ครับ พระจันทร์ฉายวอเพชรจันทร์ครับ
ดีใจกับผู้ชนะให้กำลังใจ